ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับ Valor Legends Idle RPG นะครับ เป็นเกมลักษณะแนว Idle RPG นะครับ เราก็จะเป็นผสมผสานระหว่างกาชาทั่วไปนะครับ เป็นเหมือน Idle RPG ทั่วไป แล้วก็มีแคมเปญหลักที่หลากหลายนะครับ โดยในเกมนี้นะครับประกอบมีฮีโร่นะครับ ประกอบไปด้วย 5 เผ่านะครับ โดยในแต่ละเผ่าเนี่ยก็จะมีการชนะกันเองนะครับ โดยเผ่าแรกนะครับก็จะเป็น Undead Undead ก็จะเป็นสีม่วงนี้นะครับ เป็นรูปหัวกะโหลกนะครับ แล้วก็ในเกมเนี่ยก็จะแบ่งข้างในก็จะมีเป็น tier นะครับ เป็น Legendary Rare แล้วก็ Common นะครับ โดย Undead เนี่ยจะชนะเผ่า Legion นะครับที่เป็นสีฟ้าหรืออัศวินนะครับ แล้วก็เผ่า Legion เนี่ยก็จะชนะเผ่า Forest นะครับ หรือว่าเผ่าใบไม้เนี่ยนะครับ แล้วก็เผ่า Forest เนี่ยก็จะไปชนะ Undead อีกทีหนึ่งนะครับ วนกันเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็จะมีเผ่าพิเศษ 2 เผ่าสุดท้ายนะครับ จะเป็นเผ่า Dark นะครับ ที่เป็นตีศูนย์สีแดงนะครับ เผ่า Dark กับเผ่า Light นะครับ หรือแสงสว่างเนี่ยที่เป็นปีกนางฟ้าเนี่ย อันนี้จะชนะกันเองนะครับ เป็นแสงมืดนะครับ คล้ายๆ Summoner War แล้วก็จะมีโหมดที่เป็น Mainland นะครับ ใน Mainland เนี่ยก็จะมีตัวบ้านต่างๆนะครับ ประกอบไปด้วยกิลด์ตัวเสาที่ใช้ rollback นะครับฮีโร่นะครับ reset ดาว ย่อยฮีโร่สีฟ้านะครับ แล้วก็ตัว Fountain of Light นะครับ ตัว Fountain of Light เนี่ยก็จะเป็นการใช้ตัวเหมือนผลไม้ปีศาจนะครับในการสุ่ม ซึ่งจะได้ monster ที่เป็นเหมือนสะสมนะครับ ถ้าสะสมครบ 50 อันแล้วเนี่ยจะสามารถแลก monster ที่เป็นระดับ tier ที่สูงขึ้นนะครับ เป็นสามารถเลือกได้เลยนะครับ เป็นเหมือนใบเลือกฮีโร่ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีบ้าน Summon นะครับ เป็น Summon Circle เป็นเอาไว้สุ่มฮีโร่นะครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ ก็จะเป็น Eternal Summon นะครับ Eternal Summon เนี่ยก็ใช้เพชรนะครับ สุ่มครั้งละ 300 นะครับ 10 ครั้งก็ 2,400 นะครับ แล้วก็จะมีสมุดนะครับ สมุดเนี่ยก็จะได้จากการทำ quest ประจำวัน การทำแคมเปญต่างๆ หรือคอนเทนต์ต่างๆในเกมนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นหัวใจ ซึ่งอันนี้จะเป็น Friendship Summon ซึ่ง Friendship Summon เนี่ยจะสุ่มได้ tier สูงสุดเนี่ยแค่ระดับ Rare นะครับ หรือว่าสีม่วงนะครับ ต่ำสุดจะเป็นสีฟ้านะครับ ในส่วนของ Eternal Summon เนี่ยสูงสุดจะได้ Legendary นะครับ แล้วก็ทุกการสุ่ม 10 ครั้งของ Eternal Summon เนี่ยจะเก็บแต้มสะสมเพื่อเอาไอ้ผลไม้นะครับ Seed of Life เนี่ย 100 แต้มครับ ก็ถ้าสุ่ม สุ่ม100ครั้งก็จะได้ไอ Seed of Light เนี่ย5เม็ดนะครับ เพื่อไปสะสมไปเก็บสุ่มตัว Fountain of Light ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัว Magic Stone ก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะครับ ที่ข้างในก็จะมีใช้เอาแต้มมาแลกฮีโร่ที่เราต้องการหรือว่าไอเทมที่เราต้องการนะครับ มากมายหลากหลายนะครับ เราก็จะมีตัว Arcane Forge นะครับ Arcane Forge เนี่ยก็คือเป็นเหมือนการหลอม Level Artifact นะครับ เอ้ยหลอม Level ตัว rune นะครับที่ได้จาก Guild War นะครับ หรือว่าตีบอสดันนะครับ แล้วก็จะมีตัว Blessing Temple นะครับ อันนี้อาจจะเป็นบ้านที่เราสามารถเอา monster มานะครับเราไม่จำเป็นต้องอัพเลเวล monster แต่เราสามารถเอา monster ที่เราไม่ได้อัพเลเวลเลยเนี่ย ไม่ได้อัพเกรดเนี่ยมาแปะได้นะครับ โดยมันจะคิดเลเวลจากเลเวลต่ำสุดของ 5 ตัวหลักที่เราอัปเกรดทางซ้ายมือนะครับ อย่างตัวซ้ายมือ 5 ตัวหลักที่ผมอัพมาเนี่ยเลเวลต่ำสุดคือเลเวล100นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เรายัดเข้าไปเนี่ยฝั่งขวามือเนี่ยก็จะได้minimum ที่เลเวล100นะครับ ต่อมาก็จะเป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งนะครับที่ข้างๆ mainland ครับจะเป็น Wild Field นะครับ ซึ่งในเนี้ยอันที่สำคัญก็จะเป็น Endless Trial นะครับ อันนี้อาจจะเป็นดันที่ไม่มี limit นะครับ ตีไปเรื่อยๆ ตามพลัง แล้วก็ตามที่เราไหวนะครับ ก็จะได้ของรางวัลก็จะเป็นตัวน้ำยาที่ใช้อัพเลเวลนะครับ เงินแล้วก็ตัวลูกบอลสีม่วงนะครับ Evolution Breed นะครับ เม็ด Evolution เนี่ย เอาไว้อัปเกรด อัพดาวหรือ Evo Monster ของเรานะครับ แล้วก็สำคัญเลยอันนี้จะเป็น Daily Quest นะครับ ตัว Mystery Realm นะครับ อันนี้เป็น ARAM ที่ใช้ในการลงดันที่เป็นดันประจำวันนะครับ refresh ทุกวันนะครับ ก็จะมีกำหนด limit ที่ 2 ครั้งนะครับ เราจะปลดล็อกด่านเนี่ยก็คือต้องผ่านเกณฑ์ของมันก่อนนะครับก็คือต้องผ่านด่านที่เป็นตัวเลขที่มันกำหนดไว้นะครับ เราถึงจะสามารถตีด่านนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็จะเป็น Land of Departure นะครับ ซึ่งอันนี้จะมี Magic Expedition นะครับ ซึ่งดันเนี่ยจะเอาไว้เหมือนเป็น100ชั้น เหมือนเราตีทุกวันนะครับ มันจะ refresh ทุก 3 วันนะครับ ไปให้ได้ไกลที่สุดเพื่อให้ปลดล็อกนะครับตัวร้านลับนะครับ ซึ่งร้านลับเนี่ยก็จะมีของลดราคามากมายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมุดนะครับ ก็คือถ้าให้แนะนำก็คือสมมุติถ้าเราเป็นสายฟรีนะครับ เพชรเนี่ยเราพยายามรอมาซื้อที่ร้านลับนะครับ จะคุ้มกว่าเพราะมันลด 30% นะครับ รวมถึงตัวตั๋วนะครับ ตั๋วสุ่ม Bounty Offer เนี่ย Bounty Offer เนี่ยก็คือจะเป็นเอาไปสุ่มที่ด้านหน้านะครับ อยู่ที่หน้า Idle นะครับ แล้วก็ตรง Bounty เนี่ยครับ ก็แนะนำก็คือถ้า refresh นะครับ แล้วก็เอา 5 ดาวขึ้นไปหรือ 4 ดาวขึ้นไป หรือเจอเพชร เจอสมุดอะไรเงี้ยครับ มันจะคุ้มมากครับ เพราะมันใช้แค่ 8,600 สมุดเนี่ยครับในการสุ่มนะครับ ในการกดแล้วก็รอให้มัน run ถึงเวลาก็จะได้ของนะครับ ก็คือความคุ้มค่าเนี่ยจะใช้เป็น way นี้จะ work กว่านะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็น Daily นะครับที่เป็นทำรายวันนะครับ ก็คือตัว Time Travel นี้ โดยในส่วนของ Time Travel นะครับ ก็คือจะกดฟรีได้ 1 ครั้ง แล้วก็ใช้เพชรกดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็แนะนำว่ากดจนสุดเลยนะครับ เพราะมันได้ทรัพยากรคุ้มมากนะครับ แล้วก็เพชรเนี่ยในช่วงต้นเกมที่เล่นเกมเนี่ย ก็สุ่มแค่ครั้ง 2 ครั้งพอนะครับ ให้มันพอผ่านด่านได้นะครับไอ้2,400นะครับ เพราะว่าเรารอเก็บเพชรเราไปซื้อในร้านลึกลับเนี่ยคุ้มกว่านะครับสำหรับสายฟรีนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น Artifact นะครับ ซึ่ง Artifact เนี่ยมันก็จะช่วย Support ในการลงดันหรือว่าลงแคมเปญต่างๆของเรานะครับ เป็น skill ต่างๆ เป็นเอฟเฟกต่างๆนะครับ โดยอันแรกเนี่ยที่ได้ง่ายสุดเนี่ยก็จะเป็นดาบที่บวกเป็น skill ของมันนะครับ ก็คือบวก Attack 5%นะครับ 6 วินะครับ อันต่อมาที่ผมตอนนี้ผมได้อยู่ก็จะเป็นคาถา heal นะครับ heal ตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ก็คือ 10%ของ Max HP ของฮีโร่ที่อยู่ในสนามนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับ ในแคมเปญต่างๆ คอนเทนต์ต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ maximum ของฮีโร่ที่เราจะเอาลงไปได้เนี่ยคือ 5 ตัวนะครับ แล้วก็ในเกมเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันของการเป็น formation ของทีมนะครับ เป็น composition นะครับ ว่าเราจะจัดทีมรูปแบบไหน ถ้าเราใช้ 3 ธาตุหลักนะครับ ที่เป็น Undead Legion Forest เนี่ย ครบ 5 ตัว เราจะได้ HP บวก 19%นะครับ Attack บวก 19%แต่ณปัจจุบันเนี่ยผมมี Undead เนี่ย หรือ Forest เนี่ยสูงสุดแค่ 2 นะครับ มันก็เลยเขียนว่า same to same faction hero เราก็ได้บวกแค่ HP 18 HP บวก 8% Attack บวก 8%นะครับ แล้วก็เป็นกรณีพิเศษถ้าเรามีตัวธาตุมืดหรือธาตุแสงสว่างเนี่ย Light or Shadow หรือ Dark เนี่ยครับ ถ้าเป็น Shadow หรือว่า Dark เนี่ย HP เนี่ยบวก 3.5% Attack บวก 4.5%ต่อ 1 ตัว ถ้าเป็นธาตุแสงหรือว่า Light เนี่ย HP บวก 4.5% Attack บวก 3.5%ต่อ 1 ตัวนะครับ มันก็ทำให้เราสามารถ mix ผสมผสานได้นะครับ แต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยไม่แนะนำธาตุแสงกับธาตุมืดเลยนะครับ หรือว่าถ้าเราแบบไม่ได้แบบ pay to win นะครับ ไม่แนะนำเลย เพราะว่ามันหายากมากนะครับ แล้วก็ เกมนี้นะครับ ตัวในช่วงเริ่มต้นเนี่ยแนะนำเป็น เล่น rare ก่อนนะครับ สีม่วงนะครับ โดยเฉพาะตัว ต้นเกมที่เก่งๆนะครับ ก็จะเป็นตัว อิลูรินะครับ อันนี้ตัวฮิว นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวสตีฟ อันนี้ assassin อันนี้เก่งมากนะครับ เป็นแบบตัวต้นเกมที่เป็นแบบ god tier เลย ดันได้ให้สุดเลยนะครับ ส่วนแท้งก็จะมี 2 ตัวนะครับ เป็นแจ็ค หรือ ดูคนะครับ หรือบูชเชอร์นะครับ จะค่อนข้างอึดมากนะครับ 4 ตัวเนี้ยสามารถปั้นรอได้เลยนะครับ แล้วก็พอเราเล่นไปถึงระดับหนึ่งนะครับ พอเราปั้นไปถึงระดับหนึ่ง เราต้องการจะ เปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นนะครับ ที่เป็น Legendary นะครับ ซึ่งคำแนะนำของผมก็คือ เราจะเล่น Legendary ได้ก็ต่อเมื่อเรามีครบ 4 ตัวนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงต้องเล่นให้เราต้องรอให้มี Legendary ครบ 4 ตัวก่อน ตัวที่ซ้ำกันครบ 4 ตัว เพราะว่าการที่เราจะปลดดาว 2 ดาวม่วงขึ้นไป 3 ดาว มันต้องใช้ตัวเดียวกันนะครับ 4 ตัวทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ในการอัปเกรด เพื่อที่เราจะได้ดันให้ดาวมันสูงขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเรายังมีไม่ครบเนี่ย ก็พยายามเล่นให้น้อยที่สุดนะครับ อาจจะเล่นเป็นตัว rare ไปก่อน ซึ่ง มันก็ทำให้เราดันด่านไปได้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนหลังเนี่ย พอเรามี Legendary ครบ 4 ตัวแล้วเนี่ย เราค่อยมา roll back ดึงทรัพยากรกลับมาได้นะครับ มันใช้เพชรนิดหน่อยนะครับผม ก็เบื้องต้นของเกมภาพรวมก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณ ที่ติดตามกันนะครับ เดี๋ยว EP ถัดๆไปก็จะมาแนะนำเบื้องการเล่นเกมเบื้องต้น หรือว่า tier ของฮีโร่ที่แนะนำนะครับ ขอบคุณนะ